วันนี้มีอะไรวะ ได้แล้วได้แล้ว เจ้าคนเนาะเจ้าคนนะครับ เจ้าคนเนาะว่าได้หลุดโทรศัพท์กันเลยนะ
จังว่าต้องถอดยากครับ
เออไม่ต้องถอดยาก
ไปทุกคน
ได้ปะเนี่ย ครบแล้วได้แล้วค่ะครบแล้ว ไปค่ะ
ถ่ายรูปก่อนไหมก่อนขึ้น
ไปค่ะไปถ่ายรูปแล้ว
ของเราเดี๋ยวไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อน
ไปค่ะไปถ่ายรูป
มาทางภูเก็ตเอลนะครับสุดท้าย คุณจะเดินต่อไปอีกประมาณสัก กิโลครึ่ง
กิโลครึ่งถึงไหนคะ
ก็ของหลวงปู่ห้า ตอนนี้กำลังเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ไปบังก่อน มันหนักมาก
เดียวไปจ้ะ
แม่คะแม่ไม่บอกเลย
นั่นแหละเขาจะธรรมชาติ
อ๋อยังที่พละกำลังเหรอวะคนหิวน้ำด้วย
เอาบ่ครับเอาบ่ เอาบ่ครับ
บอค่ะขอบคุณค่ะ ไปเลยน้อง
สอสอไปก่อนเหลือสว
สวตามหลัง
เอาลูกอมบอก
เนี่ยช่วยเอามาทำไม
มาขอน้ำยายจะก่อนบ่ คอยว่าข่อยคอแห้งเติบเลยคอยบอกเมียซื้อลูกอมให้มาเปิดในกระเป๋าบ่มีจักก้อนเลย
อ่าคือ
โอ้คุณแม่แข็งแรงมากเลย
เหนื่อยเหมือนกันนะ
เป็นธรรมดาครับแม่ผมขึ้นทุกวันผมก็เหนื่อย ไม่เคยชินเลยนะกับคำว่าเหนื่อย คือ แบบมาคือมาผู้เดียวที่ไม่อยู่กันแล้วบัด
ไปบางดัน
ของข้างหลังนี่บอก
บอกเลย
เอา พี่พี่ขึ้นทุกวันเป็นอย่างคือบ่จอยครับ พี่ขึ้นทุกวันคือ หุ่นคือบ่จอยละ
กลับลงไปกินหมูกระทะเบิดสองถาดมันสิจ่อยได้ไหม
มีใครจะเดินขึ้นก่อนไหม หมดสภาพ
เป็นธรรมดาครับคนที่ไม่เคยออกกำลังกาย แม้แต่กลุ่มนักกีฬาเองก็หอบครับ อย่าไปน้อยใจว่าเราหอบหนักกว่าเพื่อน
ไม่น้อยใจเรารู้สังขารตัวเอง
ไม่นักกีฬาเขาก็หอบเหมือนกันนะครับแต่ต่างกันที่ว่าของเขาอ่ะเวลาพักแล้วมันจะหายเหนื่อยเร็วเพราะปอดเขาทำงานได้ปกติ
ใช่
แซงก่อนเลยครับ
ครับ
กลับลงไปนี่ขาเต้นดึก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 
ไม่ต้องห่วงกลับไปในยานอนหลับอย่างดี
มันไม่ต้องพึ่งยาเลยค่ะ
กลับไปสลบเลย
หลับสบาย
อุ้ย บางที่ บางที่ยังไม่ได้กลับอยู่อาจารย์ รับตั้งแต่อยู่นี่แล้ว ทางทางจักรับแต่ตอนไหน
พักข้างบนก่อนครึ่งชั่วโมงอ่ะแล้วค่อยเดินลงมา
เพื่อแล้วพักอยู่คัน
ของห้องก็มีบอกข้างหลัง
มีครับนั่งพักอยู่คันข้างหลัง
ดีแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งให้เพื่อนศูนย์ขึ้นมา เป็นล่มมากยากขนาดนี้
ครับ เอาลงยากครับ
ครับเจ้าทางด่วนหรือมอเตอร์เวย์
ไปไม่จี๊ด ปัดออกนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ้าวสวัสดีผมจะหันไปไหว้พระยังไงเนี่ย ต้องไหว้ผมก่อนสิ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวลงมาไหว้ค่ะเดี๋ยวลงมาไหว้นะคะ
พักอยู่จุดคุณแม่อย่าฝืน
เหนื่อยมาก
ไม่เดี๋ยว พ้นจุดตรงนี้ก็เดินสบายแล้วครับ
ค่ะค่ะ
เพราะบันไดมันสุดแค่ตรงนี้ ใช่ครับเดินเท้าแล้วก็จะไปเจอบันไดอีกครั้งหนึ่งครับ อันนั้นอุบไว้ก่อนเดี๋ยวตกใจ
ไว้เป็นความลับ
ถ้าไม่ไหวก็ข้างหน้ามีที่พัก เราจะไปพักข้างหน้า
เหนื่อยทุกช่วงนะครับ โอ้โห ขนมจะสุดเตอร์
นะ นี่ก็คุณพระช่วย
ช่วยจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บภาพกันนะพระช่วยนะ
บุญนี่เหรอดีแล้วมีพระมาน้ำหน่อยครับมีพระมาน้ำหน่อยจะหัวเหี่ยวแตกเหี่ยวแตกแล้วบอกไปก่อนบ้าไป
พอเอาเสือแขวนไว้เนี่ยขากลับค่อยลงมา
ว่าที่ลงกับแม่ติ๊กแล้วนะ มันเป็นแมงแมงแมงไปหรอก มอดแบบ
ห้ามผ่านครับ
เอาเอาไม่โทรออกจะเป็นหามผ่าน
ติดไปทั้งหลังเลยครับเอาแฟนไว้ทั้งหลัง
ครับ
ห้ามผ่านห้ามแซง
ถ้าถ้าเอาเอาไม่โทรออก จะเป็นหามผ่าน ใส่หามเอา ถ้าครับถ้าว่าหามไม่ต้องผ่าน
ปิดไว้เนาะ
ครับ ครับหามผ่าน
มาแล้ว
นี่ครับ
โอ้โหเก่งจังเลย
โอ้ มาหอดแล้ว ไปไปไหน
ต้องร้องว่าให้ดูขึ้นไหมพี่
แล้วอันนี้ก็ขึ้นมากันยังมิงมิงได้ว่าพ่ออยู่นี่พอดีกันยังวะ
จ้างกันไว้จนว่าสิไปว่าได้ไง
เอาบ่พักก่อนบ่
บ่พักบ่คะ
พักงานเก่งแล้วเนาะ
โอเค
พักที่นั่นเลยนะ เป็นผ่าแล้ว
เจ้าหัดใส่แล้ว ฮะ
ไปแล้ว
เออนั่งขาเริ่มสั้นขึ้นบัดลงทำบ่ได้เลย นี่บ่คะ
นั่งทาอยู่หนาทำแล้วบอกคนนั่งทาอยู่หนาท
นั่งขาอยู่หน้าทำมองเดินนั่น
ำบอกคนเลยเรื่องฮอดจุดเจแล้วเลี้ยวซ้ายขึ้นภูไปเด้อ
ฮอดจุดเจเราเลี้ยวซ้ายขึ้นภูไปเลยเด้อใกล้ที่น้ำมุกข่อยทั้งสองคนพาอาจารย์บ่ไหวพาอาจารย์เป็นลมว่ะ เออพาอาจารย์เป็นลม
ฮอดจุดเจเด้อ
เออ
อย่าเลื่อยไปจุดสุดท้ายเลย
อาจารย์จะนั่งถ่ายบ่อยกับพระครูกำลังขึ้นไป เออเออ
เก่งค่ะ
ขึ้นแล้วนะกำลังลงกำลังเจ้าที่ที่ ก็ได้
ป้ามือบันไดนะ
ต้องกระถามหาเนาะมองกันมาสู่
ผู้ใดตามหา
เดี๋ยวจะมีชันกว่านี้อีกนะ
โอ้ย
ว่าว่าอันชันเราไม่ได้
ค่ะ
จริง
ว่านี่แต่ว่าช่วงมันยาวนี่นะ
เมื่อกี้ขึ้นมาเห็นบันไดเศร้าเลย พักก่อน
มีบันไดแดงสวยกว่านี้ครับ
อ๋อ
สวยหรือเหนื่อยเอาดีๆ
พอได้ครับ
ได้เท่ากับ
พอได้ลุ้นขาสั่นหน่อย
ได้เท่ากับ
เห็นที่เขากินเอ็มรอยแล้วเปรี้ยวปากเลยอะ
อุ้ยน่ะปากร่วงแล้วไม่ใช่ร้อย
ผมดื่มสมนะ
นี่โส พลังโสพลังโสไปไปกันนิดนึงฉันจะได้ สุดท้ายสุดท้าย
ขวาไปเลยครับใครไม่ถ่าย ถ่ายออกมาแล้วภาพสวย
ปีนปีนขึ้นไปปีนจับมันเลยปีนขึ้นไปปีนเลยเออปีน
ขึ้นได้ไหมจ๊ะลูก
แพลวแพลวถ่ายให้พี่เขา
อ๋อหมอนอกก็อะไร
อีบาทต้องเที่ยวยางน้ำก้นเหรอ
กินได้มันกินได้เออ แต่มานี้
ค่อยๆปล่อยออกเท่าละหน่อยก็สิบ่รู้ดอก
คนบันไดบินไปรอไกลด้วยนะคะ
อะไรเขาเดินขึ้น นี่จุดพัก
เอากิน
เอากระเป๋ามา
มี มีใครสนใจสั่งจองพระร่วงไหมครับ เดี๋ยวรอรับได้เลยสักครู่
ไม่เป็นไรค่ะ ปีนี้เลยใช่ไหมคะ
นี่ไงข้างหน้าเรา
แต่แต่แต่จะรับถ้าล่วงอะทันนะเอาเปล่าเอาเปล่า
ที่มันชัน
มีใครสนใจจะรับป้าล่วงมั้ง
โอ้ที่บ้านมีเยอะครับ
ป้าล่วงอะมีนะป้าล่วงอะ
ป้าที่แข็งแรงแข็งย่างขึ้นบันไดรูปเยอะ
สารมาเอาเชือก สารมาเอาเชือก
บอกหมอมาสิ อาการมันหมดแรง
บอกนักท่องเที่ยวล่องไก่แน่
อมลูกอม ลิ้นทำงานบ่ได้มันอ้าบ่ได้บัดมันเลยเมื่อย ผมจอดโทษเลยหนึ่งโมเก้านี่ เอาไว้ก่อน เอาลงดีกว่า แบบสบายสบายนิดนึง เออ
หัวหน้าสิเป็นลมกวนลูกน้อง
พักถึงใส่แล้ว
ลองเบิ่งซะแล้ว
โอ้อีกสี่ร้อยเมตร
อืม นี่คืออะไรด้วยต้องมาย้ำฝน
บ่ค่อยเหลือครับเล่นนี่ มันสิไหลไปร่วมอยู่น้ำตกพุ่น
ฝนก็หมดเราเลย
มันก็สิซัดเฮาไปฮอดน้ำตกพุ่น
อ๋อมันเป็นร่องร่องน้ำตกนะครับเนี่ย
แม่นครับอันนี้เป็นต้นทางน้ำตก
ช่วงหน้าฝนน้ำคือสีแห้งนะครับเนี่ย
แห้งครับน้ำปลาครับนี่เนาะ
อืม
น้ำตกนี่เนี่ยเป็นน้ำปลาเด้
นั่งหันหน้าไปทาง ยื่นขาออกไปยาวๆแล้วหนูหันหน้ามาหาแม่นิดนึงโอเคนั่นแหละสวยลูกสวยสวย สวย
ใช่ครับ
เป็นไง
โอ้สบายครับ
สบาย
สบาย
จะปวดขานะขับรถ ปวดแล้วขับอุ้ยยืมหน่อยนะ
อ๋อได้ละ
สองหมื่นบาท
สองสามพัน
ทางไหนก็ได้เด้อค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ทางไหนได้เด้อ
หน้าฝน
ไม่เป็นไรครับ
เป็นเป็นใกล้น้ำสีเขียวเบิดเลย น้ำเด้อหน้าฝน
ใช้เวลาว่างขึ้น
แม้แต่เจ้าที่เอง
อืม
เราถ่ายรูปก่อนครับ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
อาจารย์อาจารย์กลับมาเดี๋ยว
ปล่อยขึ้นแล้ว
ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวถ่ายรูปนะครับ เอ้าอาจารย์ย่างกายผมอยู่ กลับมาอย่างทัน
โอ้
อาจารย์เอาจักรูปบ้าตรงนี้ ตั้งสมาธิอยู่ ฟังสิ เตรียมกล้องไว้อาจารย์ไปทางนี้ครับ บอสผมครับนั่งสมาธิฟังเถอะ
นะ ว่าเป็นอย่างพี่มันเป็นแบบธรรมชาติ
เป็นเงาใช่ไหม
ค่ะ
เปลี่ยนค่ะ
ถอยอีกนิดถอยอีกนิดถอยอีกนิด
ไปไป
เอาเอาแค่นี้ป่ะ
ไปแค่นี้ล่ะ
นี่ตรงนี้ก็ได้นี่ นี่ตรงนี้สวยเหมือนกันนี่
มีเงาเป็นสีชมพู
เราต้องเอื้อมมือแบบจับกัน เออ เอื้อมมือจับ สำหรับคนมีคู่เนี่ย ไปเส้นไหนต่อ
อ่าจุดชมวิวตรงนี้นะครับ ระวังนิดนึงใครที่มาเป็นคู่นะครับ อย่าไว้ใจมันนะครับ อย่าหันหลังให้มันด้วย
เดี๋ยวมันใส่เดี๋ยว
ที่เปี้ยงเดียวเลยถึงข้างล่างเลยนะ
ดีนะแต่เราไม่มีคู่
เขาวิทน้ำออกมาวัน ใบไม้ลงไปเยอะมันเหม็นเน่า ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนมันไม่เน่าหรอก
น้ำฝนมันก็หล่นออกกันครับ
ครับ น้ำมันเต็มมาดิก็ไหลออก
อ๋อ
สมัยตะกี้โอ้ทรมาน แบกกระเบียงข้าวสารแน่ไข่แน่ไข่แห่งบ่มีแผงตะกี้
อืม ขึ้นมาหอดในแตก
เอาฟางจ้อนแล้วครับ
โอ้ ก็สิกำลังพี่แตกปะ
ก็มีบางเป็นบางหน่วยครับ อ่ะตามผมมาเลยนะ มาเลยครับคิวต่อไปเข้ามาเลย
เดี๋ยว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 
เสียงที่หนึ่งครับลืมบอกไป นี่คือเสียงที่หนึ่งนะ
เอาไหมครับ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีข้าวเหนียวอยู่
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ข้าวเหนียวไก่ทอด
มาแบ่งกันนี่ลูกมา
เอามาลูก
นั่งนั่งมาลูก นั่งได้เลยลูก
ค่ะสู้ๆค่ะ พี่ก็เป็นแบบนี้ค่ะเพื่อน
โมเมนต์พระล่วงแล้วครับ
เออไปเบิ่งรูปมันพระล่วงเลย ตอนคืนก็ตั้งจองไว้เลยเด้สององค์
รุ่นพิเศษครับ
อืมซุ่ม ซุ่มนั่นบ่รู้เรื่องเลยซุ่มน่ะ พระร่วงมีจำหน่ายด้วยเหรอข้างบนคนวะ พระอยู่ข้างหน้ายังบ่รู้เลยเขาแซวพระ
ค่ะที่เห็นพันยกเหรอ พันยกแล้วเหรอ
พระอาจารย์เขานี่แหละครับ
เชื่อกันไอ้นี่กัน
มันมืนยันเพิ่นล่วงความหมาย
อันคนล่วงนี่ใครก็พระล่วงอยู่ถ้าเทียพระล่วงอยู่ พระจะบอกเปิด
เหมือนวันในคลิปที่ว่ารถชนเหรอเพิ่นนั่งซาเล้ง เปิดโอ้เห็นแต่ดาบ คุ้มหัวไว้พร้อมเนาะโอ้ยบาปชาติแล้วเนาะเสียทงไปเลย ทั้งเจ็บทั้งอายเลยนะโอ้ระวังระวังระวังอย่าเหยียบก้อนหินนะ ก้อนกลมๆอย่าเหยียบเลยครับ หินก้อนเล็กๆอย่าเหยียบนะครับมันจะสไลด์ หรือภาษาอีสานเขาเรียกว่ามันหมื่นนั่นแหละครับ ทางแตกหลายคนเลย
เอาขังลงค่ะเอาขังลงเซฟเขา
ครับ
ไม่ว่าเออนี่ละพูดแรกของต้นไม้มั้ย ฉันตื่นหูใส่แจ๊เกียร์เยอะนะ ขับรถไปเลยนะผู้ขับ รู้แล้วค่ะ
ไหนอีก มันสิไหวปะเนี่ย
ไม่มาไม่มาได้สองไม่สาม
ระวังไกลลูก
สู้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อีกอีกอีกสองสามเก้าครับ
สองสามเก้าล้ม
ล้มล้ม
เออสองสามเก้ากิโลครับ
สองสามเก้ากิโลสองร้อยสามสิบเก้า
นั่งค่ะ
อันนี้มันอันนี้ไม่ได้จอดกันจอดกันเลยมั้งจ้ามันเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติสร้างมา
ไปที่มันจอด
นับบันไดมันก็เป็นชั้นๆเลย
สี่ร้อยป่ะ
เป็นบันได
ดูในเน็ตว่าสี่ร้อยกว่าขั้น
นี่นะ
สองกิโลเมตรแต่มันไม่ใช่แล้วเนี่ย
เกิน
ไอ้ไอ้เขานับเอาแต่บันไดเปล่าที่เราไม่ได้นั่นบันไดเยอะกว่านี้
โอ้ตาลาย
โอ้ย
ว่าตอนขึ้น
ไปไหนก้อนเนี่ย เอาที่ไปใส่ก้อนเนี่ย ไปเกาะเลย ไปเกาะเลยนะถ้าไปเกาะก็เจอกันเกาะ เจอกันเกาะแจ็คต้องบอกทางบ่อยว่าไปทางไหนล่ะไม่ขับน้ำข้นกันไปหรอก
ว่าแม่นออกทางคน ออกทางนู้นหรือทางนี้
ทางออกทางนี้ค่ะ
ใบละหนึ่งร้อยครับ
ไม่ใช่ลุงนั้นร้อยห้า
กระเป๋าดีกว่า
ร้อยห้าสิบอ่ะ เออร้อยห้าสิบ
เอาเสื้อก็ได้
อันนี้ร้อยเดียวจ้ะ
อันนี้ร้อยเดียวเนาะ
อันนี้ร้อยเดียว อันนี้จะเป็นร้อยห้าสิบ
พระอาจารย์จะขึ้นหรือยังไง
ลงแล้ว
อ๋อ ลงมาแล้วเหรอคะ
ครับ
ขึ้นโซนไหนครับ พระอาจารย์ขึ้นอยู่โซนไหน
ก็ขึ้นไปสุดเลยครับ
ไม่ค่ะ เมื่อเช้านี้ขึ้นตอนไหน
ขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
ครับผมขึ้นตรงนี้
เรามา
ครับผม
พอดีไม่เห็นคนเยอะ
ไม่เห็นพระอาจารย์
อ๋อมาแต่เช้าเลยครับ
อ๋อเหรอคะ
มาจอดนอนรอตั้งแต่ตีสี่
เหรอ
ครับ
ใช่ใช่
เอาเอาเอาเสื้อเสื้อตัวหนึ่งก็ได้ ตัวเท่าไหร่
ตัวละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถ้าตัวใหญ่จะสองร้อยใครจะใส่จ๊ะ